นะครับการแข่งขันกีฬา Disc Guts นะครับ ในกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 50 ธรรมศาสตร์เกม ระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
ไม่เป็นไรเอาหน่อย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  ตามได้ตามได้ตามได้
ครับล่อนอัดกันเลยนะครับ รับได้ไหมโอ้โห เซฟแต้มได้นะครับ ดูมอกีฬาแห่งชาติ จะอัดกับเกษตร โอ้โหรับได้นะครับสุดยอดยิ่งโอเคครับ